สวัสดีจุบุ
สวัสดีพี่ก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับผม
วันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ เก้าสิบ นะ
ครับผม
แปดสิบ ก็ว่าได้
อ่าฮะ
รถคุณครูในตำนานเลย
ต้องครับพี่
บอกเลยว่าสวยมากๆ
ครับผม
ขอรับชมคลิปนะครับ เราอยู่ที่ไหนจ๊ะน้องเอ็กซ์
<coughs> เราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่หรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรจ๊ะ
วันนี้เรามีเป็น Nissan FF ครับพี่ปีหนึ่งเก้าแปดห้าโหผมยังไม่เกิดเลยพี่
สุดยอดนะ
ครับผม
ตอนนั้นน่าจะเป็นฝุ่นละอองอยู่อะฮะ
น่ารักแล้วครับผม
รถสวยมากนะ
ครับพี่
เพื่อนๆบอกเลย เนี่ยรถกินกาแฟของจริงนะครับหรือจะกินโอเลี้ยงโอวัลตินก็ได้ก็แล้วแต่
ครับผม อืมได้ครับ
ดูสันประตูซะก่อน สวยกริบบอกเลยว่า โอ้โห ตรงดิกๆ เห็นไหมเพื่อนๆล้อแม็กยางใหม่ด้วย
แหมน่ารักนะ
สวยสะอาดทั้งคันเลยอะ กรอนประตูนี่คือเสียงแบบ ดูดิฮะ
โอ้โหแจ๊บแจ๊บครับพี่
โอ้โห แกร็บแกร็บไปไหนจ๊ะ ที่รัก ทะเบียนแท้นะแปดจอจานนะฮะ สปอยเลอร์ Nissan FF สวยอะดูดิฮะ สีล้อแม็กเอยนะครับ ยางเยืองยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะ สามหมื่นเจ็ด
โอ้โห
บอกไปก่อนเลยเพื่อนๆ ราคานี้รถกินกาแฟอยู่บ้าน
ชิวชิว
เอาไปขับเล่น
ชิว
ขับใช้ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา สัตว์ประตูที่สวยทุกบานเลยนะ โอ้โห ดูฉากนี้ดีกว่า ตึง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 ขอซาวหน่อยจ้า อ่าโอเคปะไปดูภายในดีกว่า ซาวอะไรเนี่ย
ครับครับ
ดูคิ้วซะก่อนสิเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ พวกคิ้วพวกเนี้ย เดิมนะ เห็นไหม เดิมจริงๆนะฮะ สปอยเลอร์หลังยังมีอยู่ ขอดูภายในหน่อย น้องบีมจ๋า ฟังเสียงหน่อยสิ เห็นบอกเครื่องนิ่งมากเลยคันนี้
ติดชึ่ง พระเจ้าจอร์จ
ติดชึ่งเพื่อนๆ ฟังแล้วตกอกตกใจเลยนะเมื่อกี้
ครับผม
แผงประตูสวยงาม เครื่องนิ่งมาก
ใคร
เบาะข้างในก็ยังสวยสะอาดนะครับ เป็นรอยนิดเดียว ของเดิมเลยนะ เดี๋ยวดูภายในก่อน โหนี่สตาร์ทติด โอ้โหแตงใช้ได้เลยอ่ะ
อืม เห็นว่าเกียร์ถอยมีเสียงด้วยพี่
แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้
ดู แตงใช้ได้เลย นี่ดูเบรกมือดีกว่า
ครับผม
นี่น้องเอ็กซ์ เดี๋ยวเอาเบรกมือลงก่อน เบรกมือดูสิ นี่ยกขึ้นติดเห็นไหม เอาลงระดับ ยังใช้ได้อยู่แม้เจ้าโว้ย เรือนมงเรือนไม้สวยโคโซโซโอเค
ใคร
แอร์เย็นด้วยนะเพื่อนๆจะบอกให้เลยนะครับ นี่ฮะ กระจกมองหลังก็ยังสวยอยู่ ไปดูฝั่งนู้นกัน แต่ก่อนไปฟังเสียงกรอนประตูก่อน โอ้โห
แก๊บแป๊บครับผม
แกรบแกรบทุกบานเลย นะฮะ แผงประตูสวยเดิมสะอาด คอนโซลสวยสะอาดนะ
ใคร
หัวกงหัวเกียร์นี่ดูดีหมดเลย โอ้โห สวยจริงๆอะ
ช่องเก็บของก็ยังใช้ได้อยู่ครับผม
เบาะยังสวยสะอาดอยู่เกือบทุกตัวเลยนะ
อ่า
เห็นไหม สวยจริงเพื่อนๆ ไม่รู้จะรีวิวอะไรเลย ขอดูแถวสองหน่อย
แหม
นี่ครับแผงประตูสวยสะอาดทุกบานเบาะด้านหลังไม่มีขาดนะครับแล้วก็นี่ผ้าหลังคาบนสวย
ครับผม
สะอาดกิ๊บกิ๊บ
เนียนมาก
เบาะดูเสียเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย เดิมนะ สามหมื่นกว่าบาท
ๆใครมี
ลำโพงหลังด้วย
คุ้มนะ
ดูสิไม่รู้จะคุ้มไปไหน
ครับผม
เดิมสะอาดคิ้วเคิ้วเดิมหมดนะครับ เสียงกรประตู โอ้โหดูเสียง สุดยอดฮะสุดยอดจริงๆบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียว ดูเสียงกรประตูซะก่อนภาษีหกเจ็ดเพื่อนๆใช้ยาวขอดูห้องเครื่องหน่อย มหัศจรรอหันกรันยอยักษ์จริงๆคันนี้ ห้องเครื่องที่เดิมมากๆเพื่อนๆเห็นไหมฮะ หม้อนงหม้อน้ำ เครื่องแห้งสะอาดมากนะ นี่ยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่เลยนะดูดูความเดิมเลย แผ่นเพจเนี่ยฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ยฮะ อันนี้แค่เลอะเฉยๆนะไม่ได้เป็นสนิมอะไรแต่อย่างใดนะจ๊ะ
ครับผม
ที่รักจ๋า ดูออนติกไดสตาร์ทเครื่องยนต์ คาบิล คลาสสิกสุดๆน้องเอ็กเข้าไปในลูกสูบดูให้ลูกค้าหน่อย
โอ้รออะไร
ใจเย็นๆ
ใจเย็นพี่
ให้เรานี่
ครับผม
บ้าจี้เนี่ย รถสวยอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วคันนี้บอกเลย อ้าวสวัสดี น้องหลังพระนครชัยศรีแอร์เห็นบอกว่ามีอะไรมาอวดพี่
มีท้ายโด่งมารอรีวิวแล้วพี่
โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะอ่ะเดี๋ยวทีละเรื่องก่อนมาดู เอฟ เอฟ ก่อนเอ้ยลืมเลยเมื่อกี้โหที่เด็ดอ่ะน้องเอ็กซ์รู้ไหมว่าจะโชว์อะไร
อะไรครับผม
มาดูนี่ก่อน รู้ไหมจะโชว์อะไรบีมเข้าเกียร์ถอยพี่หน่อย เพื่อนๆจำเสียงนี้ได้ไหม เข้าเกียร์ถอย ถอยทีถอยที ขอเข้าเกียร์ถอยที จำสมัยตอนเด็กๆเลยไหมครับไปโรงเรียน
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่
ยังใช้ได้อยู่เลยอ๋อนี่เปิดแอร์เหรอ
เปิดแล้ว
เพื่อนๆ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยน่ารักผุดๆพอละแค่นี้ก็ Amazing Thailand แล้ว คันนี้ เท่าไหร่ยังไงกันดี มาแล้วจ้าน้องเอ็กมาแล้วจ้าน้องหลัง
ครับพี่
Nissan Sunny FF
ครับผม
โอ้โหรถกินกาแฟ
ในตำนานครับผม
โอวัลตินของเรา
ถูกต้อง
คันนี้เท่าไหร่ดี
คนจริงโอวัลตินต้องละลายครับผม
เท่าไหร่นะ
คันนี้จัดไปเบาๆให้พี่สามหมื่นเจ็ดพันบาทพอครับผม
โอ้โห จับมือหน่อย
ครับพี่
แบ่งแบ่ง เอฟ ซี นะ
คนจริงโอวัลตินต้องละลายนะพี่
ไป ครับผม ไปดูแลกันไปดูแลกันขอบคุณมาก อี พี หน้ามาเจอกันสวัสดีจ้า
โอเคครับพี่